ทางช่องจะไปขึ้นเครื่องบินกันนะคะครั้งแรกในชีวิตของเรา
เมย์ขอให้ทุกท่านมีขอให้ทุกท่านพักผ่อนอย่างมีความสุขใน
Only. Removing them from the aircraft is strictly prohibited.
ฝากเลยไม่รู้
นี่คือเข็มขัดรัดที่นั่ง
This is your seatbelt.
วิธีรัดเข็มขัดให้สอดหัวเข็มขัดเข้าด้วยกัน ปรับสายรัดให้แน่น
To fasten, insert the metal link into the buckle and tighten the strap.
วิธีปลดเข็มขัดให้ยกหัวด้านบนกัน
To release, lift the metal flap.
ลงมาจากเครื่องบินเลยนะคะ ดาดา โอ้ยเดี๋ยวติดคนนี้อีกแล้วลงมาแล้วนะคะ ลงมาแล้วนะ เราลงมาแล้วเราลงมาแล้ว ถึงแล้ว แม่สาว อ้าวถึงแล้วนะคะทาง เราถึงแล้วนะคะ เป็นสาวสกลนครกัน โอ้ยวิวสวยมาก เรามาถึงแล้วนะคะ เรามาเป็นสาวสกลนคร เป็นหนุ่มสกลนครอ้าวแวบไปแวบมานี่ <laughs> ตลอดเลย เป็นหนุ่มชอบแวบ เอาสาวชอบแวบ